สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคลีนิครักษาใจ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็การที่ได้แสดงความคิดเห็น เราจะขับเคลื่อนพลังงานชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกันค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงคุณคุณที่เกิดในวันพุธนะคะว่าในระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ ธันวาคมนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นขอออกตัวก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายโดยทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครผู้ใดผู้หนึ่งเป็นรายบุคคล แล้วก็ได้ใช้ไพ่ยิปซีเป็นสื่อในการถ่ายทอดพลังงานทางจิตถึงคุณค่ะ ขอให้คุณฟังอย่างมีสติแล้วก็พิจารณาไปด้วยนะคะ คุณคุณที่เกิดในวันพุธค่ะ เรามาดูนะคะว่าพลังงานกระแสชะตาชีวิตที่ไพ่ได้สื่อให้คุณนั้น เป็นพลังงานด้านดีที่อุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณได้ขับเคลื่อนพลังงานชีวิตที่ดีของคุณนี้ด้วยสติ แล้วก็ด้วยจิตใจที่สงบร่มเย็นของคุณ เพื่อให้กระแสชะตาชีวิตนี้ดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาหนุนดวงของคุณค่ะแล้วก็เป็นการแก้กรรมเก่าของคุณไปในตัวด้วย แล้วก็เป็นการพลิกแพลงให้เกิดกระแสกรรมใหม่ที่เกิดจากสติของคุณในปัจจุบันนี้ค่ะ จะเห็นว่าทางด้านการงานของคุณนะคะ คุณมีโอกาสได้ร่วมการงานใหม่ หรือว่าจากงานที่คุณทำเดิมอยู่แล้ว คุณอาจจะรู้สึกถึงความเหน็ดเหนื่อย น้อยอกน้อยใจ หรือว่ารู้สึกถึงในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมาย ทำให้คุณเกิดความท้อแท้เบื่อหน่ายในบางครั้งนะคะ แต่ถ้าหากว่าคนเราไม่ลงมือทำอะไรขึ้นมา ปัญหามันก็ไม่เกิด แต่เมื่อมีปัญหาทุกเรื่องมันจะต้องผ่านไปด้วยสติของคุณเองค่ะ อย่าไปกลัวกับปัญหาต่างๆในเรื่องการงานของคุณเลยนะคะ คุณต่อสู้ได้มาถึงขนาดนี้แล้ว คุณต่อสู้อีกนิดนึงคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เตรียมตัวรับงานใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการทำสัญญาต่อสัญญา หรือว่ามีคนเข้ามาชี้แนะช่องทางเส้นทางใหม่ให้กับตัวของคุณเอง อย่ากังวลใจนะคะ ทำงานหลักที่ทำเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ควบคู่กับงานใหม่ของคุณ ทำได้อย่างสบายใจเลยค่ะ เพราะว่าจะมีคนที่มีประสบการณ์ คอยแนะนำ คอยให้คำปรึกษาให้แก่ตัวของคุณเอง หรือถ้าหากว่าตัวของคุณเองนั้นก็ขับเคลื่อนด้วยกำลังสติกำลังปัญญาของคุณได้ค่ะ จงเริ่มต้นกับงานใหม่อย่างความสุข แล้วก็อย่างพึงพอใจด้วยนะคะ แล้วมันจะไปสู่เป้าหมายงานที่ดีของคุณในอนาคตด้วยค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการเงินของคุณนะคะ จะเห็นว่าตัวตนของคุณนั่นเองเป็นคนที่รู้จักคุณค่าของเม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์ แล้วตัวของคุณเองก็รอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายด้วย ทีนี้ถ้าหากว่าคุณรู้จักวางแผนในด้านการเงินของคุณด้วย จะยิ่งเป็นการดีและต่อยอดให้คุณในอนาคตเช่นกันค่ะ จะเห็นว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณนั้นได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นส่วนใหญ่นะคะ หรือว่าบางคนก็มีโชค อุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณ มันขึ้นอยู่กับว่าจิตใจของคุณตอนนี้สงบร่มเย็นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าหากว่าคุณสงบร่มเย็นมาก การเงินของคุณก็ไหลมาหลายช่องทางเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าหากว่าช่วงนี้ของคุณจิตใจว้าวุ่นนะคะ ต้องฝึกปล่อยวางมั่งนะคะ ฝึกให้อยู่กับจิตปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจปัจจุบันของคุณ ทุกๆเรื่องนะคะ มันจะขับเคลื่อนชีวิตที่ดีของคุณไปด้วยพลังงานของความสงบร่มเย็นค่ะ อะไรที่มันหนักหน่วงเกินไป คุณก็ต้องปล่อยวางมั่งนะคะ หาเวลาให้กับตัวเองและครอบครัว ได้ไปพบกับความสุข หรือว่าได้ไป ท่องเที่ยวบ้างนะคะ ไม่แน่คุณอาจจะได้เจอกับโชค หรือว่าได้เจอกับการเงิน หรือว่าจะเห็นช่องทางหาเงินของคุณจากการเดินทางก็ได้ค่ะ ลองเปิดใจแล้วก็ลองพาตัวเองนะคะ ไปสู่สถานที่แปลกๆใหม่ๆบ้างนะคะ มันทำให้จิตใจของคุณนั้นเกิดความตื่น เกิดความกระตือรือร้นมากขึ้นค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่เข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกที่ดีให้กับตัวของคุณเอง มันไม่ได้ตอบโจทย์เราว่าเราจะต้องลงเอยกันในเรื่องของความรักในแบบชู้สาวนะคะ อาจจะเป็นมิตรภาพที่ดีก็ได้ หรือถ้าหากว่าใครที่เป็นคนโสดก็มีโอกาสพบเจอนะคะ คนที่รู้ใจ คนที่จริตนิสัยใจคอค่อนข้าง ถูกอกถูกใจคุณในช่วงนี้นะคะ ก็ลองศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ อะไรหลายๆอย่างมันต้องใช้เวลาด้วยนะคะ เป็นตัวตัดสินชี้แนะว่าคนที่เราคบหาดูใจกันนี้จะพร้อมขับเคลื่อนพลังงานชีวิตไปพร้อมๆกับเราหรือเปล่านะคะ ต้องให้เวลาในเรื่องของความรัก อย่าให้อารมณ์ตัดสินใจเรื่องของความรักของคุณเด็ดขาด เพราะบางครั้งคนที่คุณคิดว่าใช่ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่ถ้าคนที่คุณไม่คิดว่าจะใช่ อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าตัวของคุณยิ่งรู้จักกันมากขึ้น มันก็จะยิ่งทำให้คุณรู้จักตัวตนของกันและกันมากขึ้นค่ะ เป็นคนที่เปิดเผยกับตัวเองนะคะ อย่าคลุมเครือ อย่าให้ความไม่ชัดเจน มันมาเป็นเกราะกำบังให้คนทั้งคู่เกิดความบาดหมางใจกันนะคะ บอกตามความรู้สึกของคุณ แล้วก็ให้โอกาสกับคนที่เขาได้เข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าเขาไม่ใช่เขาจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ในเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมาจากความเหนื่อย ความล้าของคุณนั่นเอง ซึ่งคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจด้วย โอกาสที่คุณจะต้องใช้กำลังขับเคลื่อนช่วงนี้ในการขับเคลื่อนชะตาชีวิตนะคะ เป็นไปด้วยของพลังงาน ถ้าหากว่าร่างกายและจิตใจของคุณไม่พร้อม มันก็จะเป็นอุปสรรคในการขับเคลื่อนชะตาชีวิตของคุณค่ะ ดูแลทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของคุณด้วย อย่าปรุงแต่ง อย่าเครียด อย่าเก็บกด อย่าเก็บความรู้สึก โดยเฉพาะพลังงานฝั่งลบนะคะ มันจะไปตัดรอนเรื่องสุขภาพของคุณค่ะ ทำจิตใจและร่างกายของคุณให้สบายสบายนะคะ พักผ่อนให้เป็นเวลา แล้วก็ฝึกในเรื่องของการเจริญสติ เจริญสมาธิด้วย จะยิ่งเป็นการดีในการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของคุณค่ะ แล้วเราจะขับเคลื่อนของเราต่อด้วยกำลังกายและกำลังใจของคุณ โดยรวมแล้วนะคะ คุณคุณที่เกิดในวันพุธ ถือว่าช่วงนี้อุปสรรคก็คือความรู้สึกนึกคิดของคุณนั่นเองค่ะ อย่าให้จิตใจของเราไปปรุงแต่งความคิดฟุ้งซ่านเด็ดขาดนะคะ อยู่กับสติตั้งมั่น อยู่กับปัจจุบันของคุณ แล้วโอกาสดีๆ มันจะถูกดึงดูดเข้ามาในกระแสชะตาชีวิตของคุณช่วงนี้ อยู่ที่ตัวของคุณเองว่าจะมีพลังงานด้านไหนขับเคลื่อน แล้วจงขับเคลื่อนมันด้วยสตินะคะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสกอบโกยทั้งทางด้านการเงิน การงาน คุณมีความสามารถอะไร คุณนำเอามาใช้ได้เลยค่ะ ขอให้คุณแค่ควบคุมสติแล้วก็รู้เท่าทันอารมณ์ของคุณ อย่าให้อารมณ์มันพาคุณเหวี่ยง ไม่เช่นนั้นตัวของคุณเองนั่นแหละค่ะ จะเหน็ดเหนื่อยกับอารมณ์ของคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟัง แล้วก็ขอให้คุณประสบกับความสำเร็จแล้วก็โชคดีนะคะ บนเส้นทางชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณมันอยู่ที่คุณควบคุมด้วยสติและปัญญาของคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ